กู้ง่ายอนุมัติไวกับเงินเทอร์โบ สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้ก็อยู่กับช่องสินเชื่อเงินกู้เงินด่วน วันนี้ช่องก็มีสินเชื่อของเงินเทอร์โบ อัตราดอกเบี้ยเพียง ศูนย์จุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าสินเชื่อตัวนี้ดียังไง เป็นสินเชื่อจำนำเล่มรถหรือโฉนดที่ดิน ไม่เช็คเครดิตบูโร ไม่ต้องมีคนค้ำนะคะ และก็ไม่เช็คเอกสารรายได้ วงเงินสูงสุด ห้าแสน บาท ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง ศูนย์จุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ เลือกผ่อนได้นานสูงสุด หกสิบ เดือนถ้าใครสนใจที่จะสมัครสินเชื่อนะคะ สามารถเลือกประเภทสินเชื่อได้เลย มีทั้งสินเชื่อรถจักรยานยนต์ สินเชื่อรถยนต์ สินเชื่อโฉนดที่ดิน สามารถสมัครผ่านทางออนไลน์ได้แล้ว ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ไม่ต้องไปที่สาขาให้เสียเวลา อยู่บ้านก็สามารถสมัครได้ คุณสมบัติของผู้สมัคร สัญชาติไทย อายุ ยี่สิบถึงหกสิบห้า ปี มีชื่อเป็นเจ้าของเล่มทะเบียนเอกสารที่ต้องใช้คือบัตรประชาชนตัวจริง ทะเบียนบ้านตัวจริง เล่มทะเบียนรถตัวจริง ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดสินเชื่อดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ